ริดสีดวงทวารคือเส้นเลือดที่บวม และปรากฏอยู่บนผิวของทวารหนัก เส้นเลือดที่บวมใกล้ทางเข้าของช่องทวารหนักเรียกว่าริดสีดวงภายนอก ในขณะที่เส้นเลือดที่บวมภายในทวารเรียกว่าริดสีดวงภายใน ริดสีดวงทวารภายในถูกแบ่งเป็นระดับดังนี้ ริดสีดวงภายในระยะที่ 1 คือก้อนริดสีดวงที่ยังคงอยู่ภายในทวารหนักตลอดเวลา ริดสีดวงภายในระยะที่ 2 ก้อนริดสีดวงจะขยายตัวออกมาข้างนอกระหว่างการขับถ่าย และหดตัวกลับเข้าไปภายในทวารหนักโดยอัตโนมัติ ริดสีดวงทวารภายในระยะที่ 3 ก้อนริดสีดวงจะยื่นออกมาภายนอกระหว่างการขับถ่าย แต่ยังสามารถดันกลับเข้าไปในทวารหนักได้ และริดสีดวงระยะที่ 4 ก้อนริดสีดวงจะออกมาอยู่ข้างนอกตลอดเวลา และไม่สามารถดันกลับเข้าไปได้ การผ่าตัดริดสีดวงแพทย์จะเริ่มต้นโดยการใช้มีดผ่าตัด หรือเครื่องจี้ไฟฟ้าเพื่อทำการผ่าเนื้อเยื่อรอบๆก้อนริดสีดวง เพื่อเปิดหลอดเลือดที่บวม หลังจากตัดออกมาแล้วจะผูกหลอดเลือดเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออก
ที่บวม
หลังการผ่าตัดแพทย์จะนำก้อนริดสีดวงที่อักเสบออก